ก็คือเริ่มต้น เราเห็นในโรงพยาบาล พยาบาลต่างๆ ที่อุปกรณ์ที่ป้องกันโควิด ยังทุกคนยังวิกฤตอยู่นะครับ ใจเราก็คิดขึ้นมา ว่าเรามีความสามารถทำแผนขึ้นมาได้ครับก็มีเพื่อนบริษัทเขาก็ ช่วยกันคิดแล้วก็ปั๊มผ่านแผ่นเครื่องมาเป็นพิเศษ แผ่นตัวนี้ก็จะป้องกันที่แบบเป็นฝ้าได้ คือจะไม่เป็นละอองน้ำนะครับใช่ แล้ว ทางเราก็จะก็เลยรีบ ประสานงานกับ เพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกันหาสินหาของเข้ามา ก็เลยเร่งผลิตออกมานะครับแล้วก็ประสานงานกับผู้ว่าต่างๆว่าให้กระจายไปโรงพยาบาลต่างๆครับผม
ตอนนี้เราสนับสนุนต่อเนื่องมากี่กี่เดือนแล้วครับหรือจำนวนมีประมาณเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เริ่มต้นต่อเรื่องมาประมาณยี่สิบวันนะครับ แล้วก็จำนวนออกใบสินค้าน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าใบครับ
สามหมื่นกว่าชิ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ สามหมื่น กว่าชิ้นครับ
โดยโดยทั่วไปแล้วเรามอบให้กับทางหน่วยงานไหนครับ
ส่วนใหญ่ทางเราจะมอบให้ทางโรงพยาบาลต่างๆนะครับแล้วก็กับหน่วยต่างจุดตรวจต่างๆนะครับ ความรู้สึกเราว่าคือ เราไม่ใช่ว่าไปช่วย เขานะครับเราช่วยตัวเองนะครับเพราะว่าในสังคมนี้ ทุกคนรอดเราก็จะรอด คือช่วยเขาเท่ากับช่วยเราครับ
ถ้าสมมติหน่วยงานต้องการที่จะขอรับมอบหน้ากากเฟสชิลด์เราสามารถติดต่อได้ที่ไหนฮะ
คือสามารถติดต่อทางบริษัทเราได้ภัทรกรนะครับ
ครับสำหรับตำบลคอกกระบือนะครับทุกหน่วยงานนะครับกลุ่มสตรีอสมในกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีสถานีอนามัยโดยหัวหน้านะครับ และ กลุ่มสมาชิกอบตคอกกระบือนะครับ กลุ่มสตรีตำบลนะครับแล้วก็ด้วยความร่วมมือกันกับ บริษัทนะครับพัฒนากรที่ให้การสนับสนุนในตำบลของเราโดยโดยโดยตรงแล้วก็หน่วยงานหน่วยทุกหน่วยงานในจังหวัดสมุทรสาครและที่หน่วยงานทั่วไปนะครับที่ร้องขอมาครับโดยบริษัทพัฒนากรจะสนับสนุนนะครับโดยการผ่าน สถานีอนามัยก็ดีนะครับอสมก็ดีนะครับ ให้ช่วยเหลือให้คนไทยทั่วประเทศนะครับพ้นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ